สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี่ วันนี้ก็มาจอดที่ข้างสนามหลวงนะครับ กำลังรอคนมาเก็บตังค์นะครับเนี่ย มาเก็บตังค์เขาจะจอดเก็บค่าจอด100 บาท ทุกคันนะครับคันละ100 100นะครับ เนี่ย ที่ท้องสนามหลวงนะครับเนี่ยที่มาจอดเนี่ยเสียคันละร้อยละร้อยละร้อยทุกคันนะครับ ผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาต้องเก็บ ทั้งที่พานักท่องเที่ยวมา แทนที่จะอำนวยความสะดวกนี่อำนวยความสะดวกโดยที่เราต้องซื้อจุดจอด ก็เหมือนเราซื้อจุดจอดนะครับ เนี่ยคนเก็บตังค์มันจะวิ่งวนเก็บอยู่นั่นแหละ คันละร้อยละร้อยละร้อย ครับนี่ก็พาแขกมา กินข้าวที่ไทยซางปิ่นเกล้าเสร็จแล้วก็ มาที่ท้องสนามหลวงมาวัดพระแก้วนะครับ เราก็มาจอดที่นี่นะครับ จอดรอเขาเรียกนะครับ เพื่อที่จะไปรับ นะครับ เยอะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเริ่มเยอะแล้วครับ วิ่งทัวร์จีนนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ครับ ตรงนี้เป็นโรงละครนะครับเนี่ย โรงละคร ฝั่งโน้น
ไอเลี้ยวอะไร
จะเป็นท้องสนามหลวงนะครับ
เหมือนไอ้บูอีกนะ
ฮะ
เลี้ยวเหมือนไอ้บูอีกนะ
ไม่ใช่เลี้ยว ของผมยิ่งนักก็เลี้ยวอีก YouTube แล้วเนี่ย
นายทำไมยูทูบ
ถ่ายลงเล่นๆไปงั้นเลยผมมีช่องของผมอะ
ได้ตังค์เนี่ย
ได้
ได้จะบาท
นะเดือนที่แล้วผมก็ได้เท่าไร 7,000 กว่าบาท
ใครมันจ่ายให้
นะ
ใครจ่าย
เอาเวลาเราตี เราส่งไอ้นี่ไง ไอ้ YouTube ทั้ง YouTube อ่ะเขาจะจ่ายเขาจะโอนเข้าบัญชีให้เรา นี่ครับ ในกลางสนามหลวงก็รถเยอะนะครับ เดี๋ยวไปเอาแว่นตาก่อน เอาแว่นตา ตำรวจก็หากินกับประชาชนไป แทนที่จะได้ค่าข้าวกลับไปได้ค่าข้าว นี่เป็นโรงละครแห่งชาตินะครับ อยู่ฝั่งนี้ นู่นไปรับเราต้องวนรับ แขกฝั่งโน้นจะเป็นถนนท่าพระจันทร์นะ ค้าเยอะ ถ่ายคลิปลง YouTube ก่อน นี่ครับก็ นักท่องเที่ยวจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับเป็นชาวจีนมันก็มีหลายสัญชาตินะครับ ที่แบบมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็มี มาแบบเป็นครอบครัว นะครับ ก็กางเต็นท์คนเร่ร่อนก็เยอะ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวัด นะครับ ทำทัวร์ก็ทำกันทุกวัน นอนในรถกินในรถครับคนทำทัวร์ ไม่มีวันไหนที่สบายนะครับ การทำทัวร์วิ่ง บางบริษัทก็เอาเปรียบเอารัดคนขับรถนะครับ บางบริษัทก็ให้เต็มแต่ไม่มีเงินเดือน บางบริษัทมีเงินเดือน แต่ก็หักเบี้ยเลี้ยง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ข้ามโฆษณาช่วยกดติดตามเยอะๆนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ